Walking like a boss, boss, boss. We make 'em talk, talk, talk. Yeah.
บางครั้งฮีโร่ก็ไม่ได้ถือกำเนิดจากแสงสว่างเพียงอย่างเดียว แต่อาจเกิดจากเงามืดที่โลกไม่เคยเข้าใจ เสียงระเบิด เสียงปืน เสียงฝีเท้า หรือแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของการต่อสู้ ทุกจังหวะถูกร้อยเรียงให้กลายเป็นทำนองของเพลง We Go Up บีทแต่ละท่อนคือแรงสั่นสะเทือนที่ผลักดันเรื่องราวของเหล่านักสู้ใน MV และในครั้งนี้ BABYMONSTER กลับมาไม่ใช่เพื่อแค่ปล่อยผลงานใหม่ แต่มาเพื่อประกาศการถือกำเนิดของพวกเธอ ผู้ลุกขึ้นมาท้าทายขีดจำกัดของคำว่าไอดอล และในโลกที่ทุกคนพยายามจะเป็นเหมือนกัน BABYMONSTER กลับเลือกที่จะแตกต่าง และถ้าทุกความฝันต้องแลกมาด้วยบาดแผล พวกเธอคือผู้กล้าที่พร้อมจะเจ็บ เพื่อยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกใบนี้ We Go Up จึงไม่ใช่แค่ MV ทั่วไป แต่มันคือภาพยนตร์สั้นที่เล่าเรื่องราวของการต่อสู้ภายในใจของนักสู้ทั้ง 6 คน ที่เลือกเส้นทางเดินของตัวเอง เส้นทางของ Villains เรื่องราวของผู้กล้าที่พร้อมจะพลิกเกมโลกทั้งใบให้ต้องสั่นสะเทือน และในคลิปวิดีโอนี้ แอดจะพาทุกคนไปถอดรหัส และวิเคราะห์ฉากแต่ละฉากใน MV We Go Up ของ BABYMONSTER ไปพร้อมๆกันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MonsterKpop กันอีกเช่นเคย ก่อนจะไปเริ่มคลิปกัน แอดก็ขอกันคนละไลค์คนละแชร์ พร้อมกับกดติดตามช่องของแอดเอาไว้ด้วยนะ
We go like wow, 우리 killers, killers. Like wow, 우리 villains.
มิวสิกวิดีโอเปิดฉากด้วยชูริเคนหรือดาวกระจายที่หล่นลงมาจากฟ้า ในความเงียบงันก่อนพายุจะเริ่มต้น ดาวกระจายไม่ใช่อาวุธธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของการรวมตัวของพลัง พลังที่เคยกระจัดกระจายของเหล่านักสู้ทั้ง 6กำลังกลับมารวมกันอีกครั้ง เพื่อเริ่มภารกิจครั้งใหม่ ที่จะสั่นสะเทือนโลกทั้งใบนี้อีกครั้งในนามของ BABYMONSTER เมื่อแสงสะท้อนจากดาวกระจายดับวูบลง เงาร่างของรุกะก็ปรากฏขึ้น เธอกระโดดลงมาจากมุมสูง ก่อนจะเคลื่อนไหวรวดเร็วและแม่นยำ เงียบงันดุจนินจา รุกะยกปืนขึ้นอย่างมั่นคง ปลายนิ้วเหนี่ยวไกโดยไม่ลังเล ทุกการเคลื่อนไหวของเธอเต็มไปด้วยความเฉียบพลัน รวดเร็ว มีสมาธิ และมีความมั่นใจเต็มเปี่ยม เหมือนนักล่าที่รู้ดีว่าเป้าหมายของตัวเองอยู่ตรงไหน ในซีนเปิดตัวนี้ รุกะไม่เพียงแต่เป็นผู้ลั่นกระสุนเท่านั้น แต่คือคนที่ลั่นสัญญาณการเริ่มต้นของสงคราม สงครามของเหล่าวายร้ายที่กำลังลุกขึ้นจากเงามืด เพื่อทวงคืนเวทีของตัวเอง เพียงการก้าวเท้าอย่างมั่นคงและการชักดาบในชั่วเสี้ยววินาที ก็เพียงพอที่จะสื่อถึงจิตวิญญาณแห่งนักรบผู้ไม่ยอมแพ้ อาสะปรากฏตัวในชุดซามูไรสีดำพร้อมสวมหน้ากาก เธอฟาดฟันด้วยดาบคาตานะอย่างโฉบเฉี่ยวทุก movement และต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามอย่างดุเดือด ก่อนจะถอดหน้ากากออกมา เพื่อเผยให้เห็นสายตามั่นใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ทุกจังหวะการเคลื่อนไหวของอาสะทั้งรวดเร็วและแม่นยำ ทุกท่าทางสะท้อนถึงความเชี่ยวชาญ และความพร้อมเผชิญทุกอุปสรรค เธอรับมือกับลูกธนูที่พุ่งเข้ามาได้อย่างเฉียบคม ทุกท่าฟาดฟันไม่ใช่แค่การป้องกันตัว แต่เหมือนเป็นการประกาศตัวตนและควบคุมสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ชิกิต้ายืนอยู่บนสังเวียนท่ามกลางผู้ชม พร้อมมองดูคู่ต่อสู้ด้วยสายตาที่เฉียบคม ทุกจังหวะของสายตาและท่าทางถือเป็นการศึกษาคู่ต่อสู้ ก่อนที่กล้องจะจับภาพอาฮยอนที่กำลังวิ่งสุดแรงไปตามทางเดินแคบๆของอาคาร พร้อมๆกับหน่วยรบพิเศษที่กำลังไล่ตามมาติดๆ แรงกดดันและจังหวะของเพลงเร่งเร้าเหมือนหัวใจที่เต้นรัว แม้ในมือของอาฮยอนจะว่างเปล่า ไม่มีอาวุธใดๆ นอกจากความมั่นใจและสัญชาตญาณ แต่เธอกลับใช้ทุกจังหวะ ทุกแรงหมุนตัว และทุกการออกหมัดได้อย่างแม่นยำ จนสามารถพลิกสถานการณ์และเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ในที่สุด เธอเตะใส่คู่ต่อสู้จนล้มลง ก่อนจะหันไปหยิบบัตรระบุตัวตนจากกระเป๋าเสื้อของเขาอย่างรวดเร็ว การกระทำนี้ของอาฮยอนไม่ใช่แค่เพื่อผ่านประตูหรือทำภารกิจ แต่ยังสะท้อนถึง attitude ของเพลงที่พูดถึงการขึ้นสู่จุดสูงสุด และไม่ยอมให้ใครมาเทียบได้ กล้องจากมุมสูงค่อยๆซูมเข้ามาในลิฟต์ที่โรรายืนอยู่ ทุกสิ่งรอบตัวถูกตัดออกไป เหลือเพียงเธอและเครื่องหมายแห่งอำนาจ นั่นคือสไนเปอร์ที่สะพายอยู่บนบ่า โรราเลื่อนมือถอดแว่นตาออกอย่างช้าๆ พร้อมเผยสายตาคมกริบที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและรอยยิ้มมุมปาก ซึ่งอีกนัยยะของการถอดแว่น มันไม่ใช่แค่การเปิดเผยใบหน้า แต่ยังสะท้อนถึงสัญลักษณ์ของการยืนยันอำนาจ การควบคุมพื้นที่ และการประกาศตัวตนของผู้เล่นที่ยืนเหนือทุกสถานการณ์ ฉากตัดไปยังอาฮยอนที่อยู่ในพื้นที่แวดล้อมของอาคาร ใบหน้าของเธอยังคงเยือกเย็น และเต็มไปด้วยความมั่นใจ เมื่อเธอวางระเบิดเรียบร้อยแล้ว กล้องก็ค่อยๆ สลับซ้อนกับภาพระเบิดที่กำลังนับถอยหลัง เพื่อสร้าง tension ให้ผู้ชมรู้สึกถึงแรงกดดันและความเสี่ยงที่แท้จริง แต่อีกสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือการเคลื่อนไหวของเธอ ทุกย่างก้าวของอาฮยอนเต็มไปด้วยความเด็ดขาดและความสง่างาม ราวกับประกาศให้โลกทั้งใบรับรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ภายใต้การควบคุมของเธอแล้ว ฉากตัดไปยังรุกะ ยืนถือปืนอยู่ท่ามกลางซากการต่อสู้ รอบตัวเธอคือความเงียบที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็น พื้นที่รอบตัวก็เปล่งประกายด้วยความมั่นคงและสมาธิ ทุกย่างก้าวของรุกะกลับสะท้อนถึงความเฉียบคมและความมั่นใจสูงสุด เมื่อเธอยกมือขึ้นพร้อมกับเห็นเรืองแสงที่ปรากฏอยู่ในมือ เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของพลังที่ถูกสะสมเอาไว้ และพร้อมจะปลดปล่อยในจังหวะต่อไป ทันใดนั้น กล้องตัดไปที่ภริตาผู้ถูกปลุกขึ้นมาในห้องที่กระจัดกระจายและวัตถุพังพินาศ เธอหันมองไปรอบตัว ซึ่งพายุควันและซากวัตถุรอบตัวไม่ได้เป็นเพียงฉากหลังในซีนนี้เท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นตัวแทนของแรงกระแทกทางอารมณ์ และพลังจิตที่เธอถือครอง ใบหน้าที่สงบนิ่งท่ามกลางความวุ่นวาย สะท้อนถึงความมั่นคงและความเหนือชั้นของภริตา ฉากนี้ถือเป็นช่วงที่อาฮยอนได้โชว์ความเท่และแสดงถึงความเป็นตัวเองแบบเต็มขั้น เธอเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วและเฉียบคมท่ามกลางหน่วยรบพิเศษที่ไล่ตาม อาฮยอนวางระเบิดอย่างมั่นใจก่อนจะรีบหลบหนีออกมาและกดรีโมทเพื่อให้ระเบิดทำงาน ทุกจังหวะสะท้อนถึงความเด็ดขาด ความมั่นใจ และความสามารถในการควบคุมสถานการณ์เหนือทุกสิ่ง ระเบิดที่เธอวางเอาไว้ก็เปรียบเสมือนเครื่องหมายของชัยชนะนั่นเองค่ะ ชิกิต้าก้าวขึ้นสังเวียนอย่างสง่าผ่าเผย เสมือนนักสู้ผู้พร้อมเผชิญทุกอุปสรรคและทุกความท้าทาย การเคลื่อนไหวของเธอไม่เพียงแสดงความคล่องแคล่วของเทควันโดสายดำ แต่ยังสะท้อนถึงจังหวะและการทรงตัวแบบมวยไทย การออกอาวุธทุกครั้งมีทั้งแรงและทิศทางที่แม่นยำ แต่ก็พร้อมรับมือกับการโจมตีสวนกลับ และฉากที่น้องโดนต่อยสวนเข้ามาที่หน้าจนเลือดไหล ก็เป็นการสื่อถึงความเจ็บปวดและความเสี่ยงที่มาพร้อมกับเส้นทางนักสู้ ถือเป็นการปล่อยอดีตทิ้งไว้เบื้องหลัง และไม่ยอมให้ความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยมาหยุดยั้งความมุ่งมั่นของเธอได้ ฉากไคลแม็กซ์การลุกขึ้นของเหล่า Villains ที่แท้จริง เริ่มจากโรรามือสไนเปอร์ผู้สง่างาม เธอเตรียมตัวอย่างรอบคอบก่อนจะขึ้นปฏิบัติการจากมุมสูงบนตึก ราวกับว่าทุกสิ่งรอบตัวอยู่ภายใต้การควบคุมของเธอ ถึงจะเงียบสงัด แต่ก็เต็มไปด้วยแรงกดดัน ทันใดนั้นภริตาก็ปรากฏขึ้นเหนือพื้นดิน ร่างของเธอลอยเด่นท่ามกลางหน่วยรบพิเศษที่รายล้อม ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความสง่างามและอำนาจที่ไม่อาจมองข้าม รอบตัวพวยพุ่งโดยพลังแห่งพายุควันและฝุ่นที่ลอยวน ท้องฟ้าถล่มแผ่นดินสะเทือน จังหวะที่ภริตาลืมตาขึ้นมา ดวงตาเรืองแสงราวกับประกายพลังที่สะท้อนออกมา จนผู้คนรอบตัวถูกแรงพลังนั้นทำลายจนระเบิดเป็นผุยผง นี่คือช่วงเวลาที่เธอประกาศการตื่นของ Villains ผู้ยืนเหนือทุกอุปสรรค และพร้อมที่จะเปลี่ยนเกมของโลกใบนี้ ฉากตัดกลับมาที่อาฮยอนกำลังวิ่งหนีการไล่ล่าอย่างสุดกำลัง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่เธอก็สามารถหลบหลีกการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้อย่างว่องไว ขณะเดียวกันโรราที่ซุ่มยิงด้วยสไนเปอร์สายตาเยือกเย็นและมั่นคง แต่ละนัดที่เหนี่ยวไกออกไปเหมือนคำประกาศสิทธิ์ ทุกเป้าหมายล้มลงอย่างไร้ข้อโต้แย้ง ภายใต้ความเฉียบขาดและอำนาจที่ไม่อาจท้าทายได้ของเธอ ฉากต่อมาของอาสะที่ถอยจากการต่อสู้เพียงเสี้ยววินาที เธอใช้แขนเหล็กยันตัวเองก่อนจะลุกขึ้นยืนอีกครั้ง โดยท่าทีมั่นคงและทรงพลัง ดวงตาของอาสะส่องประกายด้วยความมุ่งมั่น ราวกับจะประกาศให้ทุกฝ่ายรับรู้ว่า ไม่มีอุปสรรคใดสามารถทำให้เธอย่อท้อ ถือเป็นสัญลักษณ์ของความไม่ยอมแพ้ ความเด็ดเดี่ยว และความเข้มแข็งที่ถูกหล่อหลอมจากความเจ็บปวดที่ผ่านมา ฉากนี้ของชิกิต้าที่ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยความตั้งใจเต็มเปี่ยมที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ ทุกแรงปะทะ ทุกความเจ็บปวดที่เธอเผชิญ ไม่ใช่เพียงอุปสรรค แต่กลับหล่อหลอมให้ชิกิต้ากลายเป็นนักสู้ตัวจริง เส้นทางนี้สะท้อนถึงตัวตนของเธอในฐานะ member ที่อายุน้อยที่สุด แต่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งเกินวัย ทุกบาดแผล ทุกความล้มเหลว และทุกความเจ็บปวด คือบทเรียนที่หล่อหลอมให้ชิกิต้าพร้อมขึ้นสู่เวทีด้วยความมั่นใจ ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใด ๆ และพร้อมจะประกาศตัวตนในฐานะนักสู้ที่แท้จริง ฉากตัดกลับมาที่ภริตาก้าวออกมาท่ามกลางซากหน่วยรบพิเศษที่ล้มตายรอบตัว พายุควันและฝุ่นหมุนวนรอบตัวทุกการก้าวเดิน ทุกสายตาที่จับจ้อง รับรู้ได้ถึงอำนาจและความเหนือชั้นของเธอ เหมือนการจุดไฟแห่งความกล้าและชัยชนะ ที่พร้อมจะประกาศให้โลกรู้ว่านี่คือพื้นที่ของเรา และเราคือผู้ควบคุมเกมนี้ ซึ่งตั้งแต่ฉากเปิดจนถึงฉากสุดท้าย ชูริเคนหรือดาวกระจายที่ปรากฏเป็นสัญลักษณ์ ถูกถักทออยู่ในทุกซีนของมิวสิกวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธของรุกะ ปุ่มลิฟต์ที่อาฮยอนกดเพื่อพุ่งขึ้นสู่ยอดตึก กระสุนสไนเปอร์ของโรราที่พุ่งทะลุเป้าหมายด้วยความแม่นยำ หรือสัญลักษณ์ที่ห้อยอยู่ที่ด้ามจับดาบของอาสะ ทุกจุดล้วนสะท้อนถึงพลัง ความแม่นยำ และความเด็ดขาด ในซีนสุดท้ายของมิวสิกวิดีโอ We Go Up ทั้ง 6 คนก็สามารถก้าวขึ้นมายืนเรียงแถวอยู่บนจุดสูงสุดของตึกได้สำเร็จ พวกเธอยืนนิ่งโดยท่าทีที่มั่นใจ ทุกสายตาที่จับจ้องต้องยอมรับว่านี่คือชัยชนะที่พวกเธอสร้างขึ้นมาด้วยทั้งสองมือของพวกเธอเอง ซึ่งมันไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จจากการต่อสู้ แต่คือการพิชิตใจตัวเองและทุกอุปสรรคที่ขวางทาง ดังนั้น BABYMONSTER ไม่ได้กลับมาเพียงเพื่อ comeback เพราะพวกเธอสามารถขึ้นมายืนอยู่บนจุดสูงสุดในฐานะ Game Changer ตัวจริง We Go Up จึงไม่ใช่แค่คำประกาศสิทธิ์ของพวกเธอเท่านั้น แต่คือคำเตือนของเหล่าวายร้ายผู้ครองเวที ที่พร้อมจะเขย่าวงการเคป๊อปด้วยพลังที่เหนือชั้น ความมั่นใจที่ไม่เคยกลัวเกรง และความไม่ยอมแพ้ที่พร้อมจะทลายทุกอุปสรรคที่ต้องเผชิญ และแอดต้องขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของการคัมแบ็กมินิอัลบั้มที่ 2 นี้กับ MV We Go Up ที่สามารถติดเทรนด์อันดับหนึ่งบน YouTube Worldwide ซึ่งมียอดรับชมมิวสิกวิดีโอภายใน 24 ชั่วโมงแรกสูงถึง 10 ล้านวิว และที่สำคัญยังสามารถเดบิวต์ขึ้นอันดับที่ 1 บน Worldwide iTunes Album Chart ได้สำเร็จ รวมทั้งยังมียอดขายอัลบั้มในวันแรกสูงถึง 261,650 Copies ในระยะเวลาเพียงแค่ 11 ชั่วโมงเท่านั้น แล้วทุกคนล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ชอบฉากไหนหรือว่าซีนไหนของใครเป็นพิเศษ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้อีกเช่นเดิม หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ และถ้ามอนสตี้ชื่นชอบวิดีโอนี้ สามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดได้นะ ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ของแอดเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอด แล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย